สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับ แล้วก็ช่องแนวดีพรมประศรี วันนี้มารับนะครับแม่ยายนะครับที่บ้านนาหมูม้นนะครับ ก็จะให้ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับ นานนะครับถือว่าหลายวันแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งนะครับ ยุ่งเกี่ยวกับการ ต้องวิ่งหาเสียงนะครับ เพราะว่าใกล้วันเลือกตั้งแล้วนะครับ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ ในวันอาทิตย์นี้ ในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เหลืออีก 2-3 วัน นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็เชิญชวน พี่น้องนะครับที่มีสิทธิ์ทุกท่านทั่วประเทศนะครับ อบตที่จะให้เลือกอบตทั้งหมด 5,000 กว่าแห่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ต้องขออภัยแก้ข่าวนะครับ เพราะว่า 5,000 กว่าแห่งนะครับ ทั่วประเทศ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เชิญชวนท่านใดที่มีสิทธิ์ก็ไปใช้สิทธิ์กัน นะครับ ส่วนผมอยู่ที่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ช่วงนี้ก็ เคร่งเครียดกับการหาเสียงนะครับ ต้องวิ่งแต่ละจุดให้ครบนะครับ เพื่อจะได้ ให้ ท่านที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์นะครับ ได้รู้จักแล้วก็เลือก นะครับ เพื่อจะได้เข้าไปรับใช้ พี่น้องประชาชนนะครับ เหลืออีกไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากพี่น้องหมู่ที่ 10 บ้านใหม่พัฒนานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอแค่สมัยเดียวนะครับ 4 ปี เพื่อเข้าไปสานต่อ งาน โครงสร้างถนนคสล.แล้วก็ พี่น้องประชาชนในเขตหมู่ที่ 10 นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 4 คนนะครับ ที่ยังไม่มีที่อยู่ นะครับ ก็จะได้ถ้าผ่านเข้าไปก็จะไปทำเรื่องนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชน ได้มีที่อยู่อาศัยนะครับ 4 คนนะครับ ก็อันนี้คือ การพูดคุยก่อนนะครับ ที่จะไปพบกับ เรื่องราวต่างๆในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชวนทุกท่านไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศกินข้าวนะครับ กินข้าวเสร็จก็จะไป อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ให้ดูบริเวณรอบบ้านของป้าปุ๊กนะครับ ที่นาหมูม้นนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับนี่คือเรามารับแม่ยาย ก็เลยให้เห็นสภาพรอบๆบริเวณบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ 25 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เหลืออีก 3 วันนะครับ จะมีการเลือกตั้ง ให้ชมบรรยากาศของดอกบัวต้นไม้ นะครับ แล้วก็ บอนสีนะครับ ให้ชม ความสวยงามของดอกไม้ก่อนนะครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ อันนี้ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิม นะครับของดอกไม้อัน นี้บอนสีเพิ่งมาฮอดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลุง อันนี้ลุงปุ๊กไปเที่ยวมา เดี๋ยวจะกินข้าวกันนะครับ กินข้าวกัน ดูกับ อันนี้ <coughs> วันนี้จะมารับแม่ยายนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับอันนี้ก็ นี่กับข้าวนะครับ ของหวานเพียบ แกงหอย
ต้มปลา
ต้มปลา โอเคแค่นี้ก่อน วันนี้กินข้าวแล้วก็
ข้าวห้า
มาพึ่งพาอาศัย
เออนั่งรถกัน
อืม
เอา
พระธาตุด่านซ้าย <laughs> โอ้ยพระ
ลองเบิ่งให้แนวเอาว่า
เออดังนะกาเพิ่นดังนะ
ธาตุ 42 ลักได้ สร้อยเด้
เพื่อเอาที่ดินไปก็เป็นบ้าเป็นทิศเนาะ
เออเพิ่นดังเพิ่นเด่นมาเอ๊ะนี่
ไม่หยังยัง
เท้าที่นี่เนาะ
สมหมู
เอ๊ะแม่ที่งานแล้วก็มีที่ล้อมหนาดวงนี่ทีนึง ที่มีงาน
เราเอาจะเอาเสียนะ
ไปควบที่งัวแล้
หอมแต่นั้นต้นห้อง
ว มันจะอยู่ในล้อมนะ
แกงหอยปลาปุ๊กเดี๋ยวเราซื้อ
ออก
มาเขาซื้อออกหลุมแล้ว
ถูกแล้ว
บ้านเขาเนี้ยมีหอยกินไม่ซื้อ
ก็มา เอาใส่ไปให้นะ
อยู่บนเท้าก็หากินนะ
หาเพอลิ้นกาคอยอย่างเมื่อแหลงนั่นยังใจแล้วก็หอยขมแพ้ไว้ออกมานะหอยขมเก็บมาว่าเนี่ย
อืม
เอาที่มาหลับ
มันเป็นมากินกัน
กินอันสีแล้วมันน้องละ กินก็น่าน้องยกมันไม่ไป น้องกินอย่างก็กินน้ำน้องเลยนะ
เมื่อกี้ไปน่านแล้วเดี๋ยว
ไปทางซื้อแล้วแค่นี้เป็น
เดี๋ยว
โอ้หาให้จะความเลย
ใจก็บ่จักเฮ็ดเอาของที่มันเห็นซัวขาวเว้ย
ไป
มันเป็นของซัวขาวมันบ่แม่นของมั่นคง
นั่นเนาะ
ของชั่วคราวไปเลย
มันซัวขาวคือเขาเป็นระยะแค่4 ปีนึงเฮีย
เออก็แค่4 ปีนะ
อืม
มันก็ยังได้อย่างเงี้ยได้
คันได้เป็นเขาก็มาบนได้มา
จำ
อืม
แก้คัน
เหอะ
มาแก้
อืม
จำเหอะขอให้ยายอย่างเดียว
บ่เป็นอย่างแก้ปีเพราะเป็นมาไล่แล้วเป็นมาไล่แล้ว
แม่น อืม
ขอแค่สมัยเดียว
เป็นไล่แล้วเรา
อืมแค่สมัยเดียว
เธอทำไมเดียวขอให้ช่วย
ลองเบิ่ง อืม
ให้เพิ่นช่วยเถอะ
ว่าไปเป็นซอกหันซอกนี้เป็นหันเป็นนี้จักให้เฮ็ดหันเนาะ
เราจะเป็นเรื่อยๆตั้งเฮ้อบ่เป็นอย่างหรอก
อืม
อ๋อมันเป็นอยู่เนาะ
เจ้าแผ่นบุญคุณขึ้นไปเนาะ
นี่ก็ลองเบิ่ง
บ่หอยเปิ้นแท้ว่า
ขอให้ได้อย่างเดียวเถอะ
ปัญหา
แล้วใหญ่ก็ดี
แต่เข้าไปหาพระเจ้าขวัญหันแนว หาพระเจ้าขวัญหัน
บ้านเราอยู่
อืม
เพิ่น
เป็ด
รถเราไปอยู่ฮาฮัดเนาะ
ประจำอยู่พุ่นนะ
อืมมันประจำอ่ะ
จ้ะ เราบ่ค่อยไปอ่ะ
ไป
อืม
มันจะปักแสนบางนั้นอยู่
โอ
แส้น
โอ้แสนสินะ
อืมแสน
ที่ลังอยู่พุ่น
ไปตัวเราอยู่ฮาฮัดเรา
เข้าไปวัดธาตุก็ได้ปกไปยัง
อยู่ บุญก็บ่เป็นอย่าง
ได้เบิด
เข้า ไปอยู่เด้อ
ไปเอาพอแซ่นนั้นเพิ่นได้ถามมันแดงๆเพิ่นสิบอกเบิด
นั่นมาในคนที่ทำ
อืม
บ่ได้ยากเขา
สาเหตุเป็นอย่างถึงอยากเข้า ถนนบ่แล้วอยู่2-3สาย3สายปะ
โอ้สา
หมดแล้วอีกแล้ว
แล้วก็คน
โอ้ยเดี๋ยวสุว่าเป็นสมัยเดี๋ยวเหอะเป็นอันไปเรื่อยๆของปัญญาเนี่ย
บ่มีที่อยู่นะมี 4 คนตอนเนี้ย
ยังว่าเป็นสมัยเดียว
เพิ่มมาอีกแล้วแต่ก่อน 3ก็เลยรับปากที่เข้าไปซอยเขา
สมัยนั้นว่าเป็น เออเข้าไปทำความดี เข้าไปทำความดีว่าเป็นนั่ง
เขาคนดี
เข้าไปพุ่น
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึง นะครับทางขึ้นพระธาตุศรีสองรัก นะครับ พระธาตุศรีสองรักนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2103 ถึง 2106 นะครับ3 ปีนะครับการสร้าง รัชสมัยสมเด็จพระ มหาจักรพรรดิแห่ง กรุงรัตนโกสินทร์พระเจ้าชัย เชษฐาแห่งกรุงศรี รัตนา
กรุงศรีสัตนาคฤหุส
คฤหุต อ่านค่อนข้างจะเป็นคำ ภาษาโบราณ ทางขึ้นถ้าแดดออกก็จะร้อนมาก ถ้าเดินแดดนี่ร้อนมาก ในเรื่องของความร่วมมือในการป้องกันโควิดก็สวมหน้ากากตลอดเวลาเว้นระยะห่าง จากผู้อื่น 1-2 เมตรไม่เอามือสัมผัสใบหน้า นะครับโดยที่ไม่ล้างก่อนนะครับ ถึงแล้วครับ คนก็ข้างมา เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ที่ไปเห็น ใน ใส่
มีแล้วครับมีป้ายแล้ว
มีนามบัตร
ครับ
จากภูเรือเอ้ยมาจากเพชรบูรณ์ เป็นสมาชิกอบต ค่ะ เฮ็ดแบบใดได้คะ บ่เคยมาจักเที่ย
สั่น
ยายนั่งอยู่ก็ได้บ่ต้องย่างไปย่างมาเมื่อย
นั่งเพื่อยาย
เพราะว่านั่งกับเพื่อนไป ข้ามลุงเข็มที่เคยอยู่นาหมูม้นนะคะนะคะนี่ ลุงเข็มว่าต้องไปหาเพื่อนหน่อยเพื่อนจัดให้ดอก ลงช่องคนค่ะมื้อนี้แต่เอาคนเดียวเลย มีค่าครูค่าการกัน
ซื้อไส้เรา
ได้ยินแต่เพิ่นซาเพิ่นลือก็เลย มา พึ่งพาบารมีเพิ่น
เข้าไหน เข้ามาใน
ดีเข้าไปไหม ไปได้แต่ผู้ชายวะคะ
ครับผู้ชายที่มันนั่ง
ครับอันนี้คือพิธีการของวัฒนธรรมเนาะวัฒนธรรมการบนบานศาลกล่าวนะครับ
อ้าว พร้อม กราบ ขออนุญาตนำครับ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะคะโลเก
นะคะโลเก
เทวะโลเก
เทวะโลเก
ชุมภูทิเป
ชุมภูทิเป
ตาวติงเส
ตาวะติงเส
สินธาตุโย
สินธาตุโย
อรหันตา
อรหันตา
นะมามิ
นะมามิ
นะคะโลเก
นะคะโลเก
เทวะโลเก
เทวะโลเก
ชุมภูทิเป
ชุมภูทิเป
ตาวติงเส
ตาวติงเส
สินธาตุโย
สินธาตุ
อรหันตา
อรหันตา
นะมามิ
นะมามิ
นะคะโลเก
นะคะโลเก
เทวะโลเก
เทวะโลเก
ชุมภูทิเป
ชุมภูทิเป
ตาวติงเส
ตาวติงเส
สินธาตุโย
สินธาตุโย
อรหันตา
อรหันตา
นะมามิ
นะมา
กราบ ทีนี้ยกขั้นขึ้นครับยกขั้นขึ้นอธิษฐานเอา นั่นมาเจอมาถวายแล้ว
สาธุเด้อ
สาธุสาธุสาธุกัสสะปัสสะชยันโตโยเมพันเต
ได้รับเลือกเด้อได้มา
อาจาคจาทยตมูลเห
ถวาย ต้นผึ้งต้นเทียนแด่พระธาตุเด้อให้ได้
ยทะสเลเยวมยัง เอวังทวรจตาปมาทจิตาคารวะคารวะพุทธาเตสุธรรมเตสุสาลิลาทิยาเตส
ย้อนไปไกลๆให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้สมัครเขา
ุ เตสุลนาตเยตุหิกเยนวจาปมาทลกาลหะเต
ดลจิตดลใจให้ชาวบ้านเลือก ให้เข้าไปเฮ็ดเฮือน
สโนพันเตอายันติงพันเตสังวโรยมะกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติตาโทสังยังยังโทสังขมตุโนโสอัจจาคัจจาคุลุคลวะมหากุศลจิตทานังโลอัมหากังคลติทิกลตังหัตถายะหิตายะมัทธาอานิพานังปัจจโยโหตุโนสา
หนึ่งในดีพรหมประศรี ที่ตำบลทุ่งสมอ
นัง สาธุสาธุลูกข้าน้อยลูกแขนให้ขน้อยเพิ่นได้บาทได้บนไว้ก็มาแก้มาไข่แล้วขน้อยแก้ไข่ไข่อยู่หลีมีสูขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ธุ
นี่ก็มีนายแนวดีขณะผมหกผมภาษีขน้อยเพิ่นก็ลง สมาชิกอบตขน้อยขอให้ดลจิตดลใจลูกบ้านลูกเมืองลูกเพิ่งลูกแก่นเฮือกาเบอร์หนึ่งขอให้ได้เป็นอบตสมาชิกอบตและขน้อยสวยลูกสวยหลานให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกเพิ่งลูกแก่นขอพรใดพรนั้นทรงผลบุญให้ลูกเพิ่งลูกแก่นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิน
สาธุ สาธุ
อ่ะปักไฟวางเลย อ่ะวางปัดลงไป
ครับนี่คือ พิธีกรรมในการบนบานศาลกล่าวนะครับให้ท่านได้ชมได้ท่านผู้ชม FC ได้ชมกันนะครับ นี่คือลักษณะของการแก้นะครับแก้บน อันนี้คือสำเร็จนะครับเขาก็จะมาแก้ประมาณนี้นะครับ
ใส่แล้วก่อน เออ อันต้นนั้นก็เอามาที่แล้วนะครับ ไอ้ต้นที่เฮ็ดมาแล้ว
ก็ไปบูชาไว้นำนั้นก็ได้
มันนั้นล้างก็ได้ทั้ง
ครับบูชาไว้ล้าง
เวลาแก้เพิ่นแก้อย่าง
ก็นี่เนี่ยบนต้นเพิ่งเนี่ยเราจะได้บอกว่า
บอกแล้ว คาวา
ต้นเพิ่งสี่ต้นสี่ทิศลุงปุ๊กโบนะ ก่อนหันภาพสำเร็จลง ได้
เดี๋ยวรอถามท่านก่อน ส่งมาขอเสียงไทยในใบสีชี ผลออกมาประการใดนั้นมีกำลังใจในการหาสมบัติเสียงสาธุสมความมาปรารถนา ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล นะครับแล้วก็เราอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ถูกใจกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ